สวัสดีจ้าวันนี้กลับมาแก้แค้น เจ๊โชกลับมาแก้แค้นอีแมวเหมียววันนี้เติมทุนไปเลย1,500นะ รอบที่แล้วเล่นไปเมื่อวานตอน4 ทุ่มกว่าๆวันนี้มาเล่นเวลาใหม่ จะกด bet ที่10นะ มากด auto 10ไม้เริ่มเลย ไม่รู้อะอย่างน้อย bet 10ก็ต้อง คืน ทุนครั้งที่แล้วให้ฉันบ้างอะเท่ากับว่าเฮ้ยโอ้โห scatter เข้าก็จะบ่นว่าก็คือเท่ากับว่าเล่นเกมนี้ไปเสียไปทั้งหมดแบบ 2,500 ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะได้คืนไหมนะเรามาดูกันเพราะรู้สึกว่าเมื่อวานเล่นไปเวลานั่นแหละที่บอกไปอะ แม่งไม่แตกเลยแม่งไม่ให้เลยสักนิดเดียวจริงๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ลงทุนมากเสี่ยงมากลงทุนน้อยเสี่ยงน้อยฉะนั้นเล่นเกมต้องมีการวิจารณญาณทุยในการเล่น ต้องมีความคิดวิเคราะห์ไต่ต่อโอ้โหซูชิมาเต็มแผงแบบนี้1,620มา เวลาดีๆเวลาดีๆมา ได้รางวัลเท่าไหร่ดูแซ บอกเลยนะทุกคนอีโอ้โห เมื่อวานเล่นไปอ่ะคือมันไม่แตกให้เลยอ่ะใครอยากรู้เดี๋ยวไปดูคลิปล่าสุด คลิปก่อนคลิปนี้นะ บอกเลยว่า แม่งไม่แจกจริงแม่งไม่ให้จริงๆและหมดจริงๆนะทุกคน มีได้ก็ต้องมีเสียนะทุกคนเล่นเป็นเกมเล่นเพื่อความคลายเครียดเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสกับมัน แบบนี้คืนทุนละจ้า คืนทุนละจ้ามาสิจ้าคืนทุนละจ้า 3,700 ละจ้า3,700 ละจ้าได้รางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวดูแซ ได้รางวัลก้อนโตมาอีก300ลงทุนเกมนี้ไป 2,500 ได้คืนมาประมาณ 1,700 ป่ะเอ้ย 1,200 10การหมุนฟรีรอบแรกได้รางวัลรวมทั้งหมด 2,202 บูท 2202.00 สวยๆ โอ้โห scatter มารัวๆเลยเวลาดีๆ ตี 2:30 ตี 2:30ถามว่าแตกดีไหมแตกดีมากเวลานี้ดึกๆดึกๆเกือบเช้าอ่ะให้ซอดแจ้งไปเลย ตี 2:30นะ ตี 2:30นะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ้โหคิวมาอีกสวยๆเลยนะ เคมาอีกสวยๆเลยยังไงต่อ มาอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกอีก10ไม้ปะยังไงบวกปะ บวกปะบวกเหอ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 ะโอ้โหไม่บวกนะ เสียดาย แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะอย่าไปซีเรียสกับมันมันเป็นเกม แต่รอบที่แล้วคือแบบโคตรหงุดหงิดอ่ะ แต่มันเป็นเกมนะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียส ซีเรียสไปก็เท่านั้นได้รางวัล super mega มาอีกแล้ว946บูทนะจ๊ะ เราไปกันต่อเราไปกันต่อ คูณ14มาแล้วยังไง ยังไงคูณ16มาแล้วยังไง ยังไงไอ้คูณ18มาแล้วยังไงอีกแตะให้หน่อยไอ้โหไม่มาเลยอะ ตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆแต่ไม่มาเลยโหเน็ตเริ่มกาก เน็ตเริ่มมีปัญหาเน็ตเอ้ยมาแล้วคูณ22แล้วตอนนี้นะยังนิ่งอยู่นะเคมาจ้ะ ไหลไหมไม่ไหลว่ะ ยังไงซิยังไงซิคูณ24มาแล้วจ้ะ ยังไงซิ มาสาหร่ายมา โอ้โห โอ้มาสวยๆแบบนี้คูณ30เข้าไป480สิจ้ารออะไรยังไงอีกคูณ32เข้ามา เฮ้ยทุกคนจ๋า เวลาบอกไปแล้วแต่ดีขนาดนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะ บอกเลยว่ารางวัลเข้ารัวๆรางวัลเข้าแบบกระจัดกระจายเข้าแบบชิบหายวายป่วงขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตพูดคำหยาบนิดนึงเพราะว่า รอบนี้แต่งดีมากแต่ดีไม่หวั่นไม่ไหว นะ ทุกคนคือแบบ ก็มาเอาทุนคืนน่ะจาก 2,500 ตอนนี้ทุนกับอะไรรวมกันเป็น 6,000 กว่าๆแล้วอะ ธรรมดาที่ไหนอะไปต่อ มันต้องเข้าอีกชั้นอีกสักรอบสิวะเอ้ยโอ้โหนี่ไง สมพรปากสมพรปรารถนาวาจาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เข้าดีขนาดนี้ เดี๋ยวมาทุกคนไปกินน้ำก่อน ตักดูด้วย โอ้โหไปกินน้ำแป๊บเดียวเหลืออีก4ไม้แล้วเหรอ ยังไง ไอ้รางวัลมาแล้วได้เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ ไอ้ดูเซดูเซ ได้รางวัล super mega มา880 บาทนะจ๊ะโอ้โห เมื่อกี้เจครูเขาเอาของกินมาให้ก็เลยแบบ ไปรับมาซะหน่อย ค่าเลี้ยงหมาให้มัน นะ คูณ26แล้วนะตอนนี้นะสาหร่ายมาอีกคูณ28เป็น336นะ K กับ F K กับ10มาอีกโอ้โหคูณ28รัวๆรางวัลมารัวๆแบบนี้ lucky neko คือที่สุดของใจที่สุดของใดๆทั้งสิ้นนะ คือแบบว่าคูณ30แล้วจ้ะ คูณ30แล้วจ้ะตอนนี้นะทุกคนไม้สุดท้ายก่อนบ่ายเธอหมดแล้ว auto 10ไม้เข้า free spin ไปทั้งหมด3รอบได้รางวัลรวมทั้งหมด 1,875 บาทได้ทุนคืนแล้วจ้ะ ลงทุนกับเกมนี้ไปประมาณ 2,500 นะทุกคนตอนนี้ได้กำไรกลับมารวมกับทุนก็ 7,000 กว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละพรแค่นี้บ๊ายบายจ้า ปะโป